พูนอยู่ในรูเจ้า ในเขาพอแล้วเจ้า
ได้เดียไง
ขึ้นมาเมินแล้วก็เจ้า
ได้เดียขึ้นมาตั้งเนี่ยนี่ ขึ้นมาเตยยายเงียมยายเทียมยายเพ็ญสามคน
สามคน สวัสดีตอนเจ้าเจ้าพี่น้องสุภุสุคนเจ้าคลิปนี้ก็ตอนนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า วันนี้แพงปาพี่น้องมาขึ้นภูมาดู มาซ่อเห็ดเนาะมาหาเห็ดน้ำหมอกเจ้าเนาะบนภูหลังบ้านเนาะอีกที่นึงนะเจ้าจะได้เดี๋ยววันนี้มันรุ่นนะเจ้าว่ามันจะหมานบันไดนะเจ้าเนาะจะได้เฮ็ดปิกบ้านก่อนนะเจ้าเนาะบรรยากาศตอนนี้เจ้า ยามเช้า เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า เห็ดขมิ้นเจ้าหรือเห็ดมันปูเนาะ วันนี้แพงมากับบ่าวไทยบ้านนะเจ้ามากันสองคนนะเจ้า หากันใกล้ๆกันนะเจ้าเนาะอยู่ข้างหน้านู่น ตรง เหมือนเห็ดละโงกอะเจ้า เอ้ยเห็ดละโงกบานนะเจ้า ดอกบาน เก่านะเจ้ากินได้เหมือนกัน ละโงก เห็ดแดง บนท่านหนึ่งดอกเจ้า มีอีกดอกนึง ได้ก่อน เท่า ได้อยู่เจ้า ดอกบานละเห็ดหน้าวัวเจ้า เห็ดหน้าวัวเลยเห็ดหน้ามุม เนาะมาแต่ก็ห้องเห็ดหน้ามุมเจ้า เห็ดแดงโอ้ยดอกนี่งาม เห็ดน้ำแป้งเนาะหรือเห็ดน้ำข้าวดอกมันใหญ่ได้พี่น้อง ไป ดอกจุ่ม ได้อยู่เจ้า ดอกนึง ดอกเจ้าเห็ดแดง ดอกเจ้า โอ้เท่า เอาก่อนนะเจ้าเนาะ ใกล้ๆกันนี่เจ้า เห็ดน้ำแป้งเจ้า นี่ก็ เท่าละเจ้า เห็ดหน้าขาวเจ้า เห็ดน้ำแป้งเจ้า สองดอก ไส้นี่ก็งามนะเจ้าเนาะ เห็นท่านเห็น อีกดอก อีกดอกเจ้า บ้าน แดง นี่ อีกดอกหนึ่งเจ้า เห็ดอันนี้ส่วนมากจะออกเป็นหมู่เนาะเห็ดขาวเห็ดน้ำแป้งนี่นะ เห็ดแดง อันนี้ มองนะเจ้า อันนี้น่าจะได้ ได้เจ้า ดอกนี้ เท่าเจ้า จ้า มาเอาเนาะ ดอกนึง เห็ดหน้าแหล่เจ้า น้ำแป้งเจ้า นี่อีกดอกนึงเจ้า นี่ เห็ดหน้าแล่ นี่เจ้า โอ้เห็ดดิน นั่นอีกสองก็ อีกดอกนึง สามดอกเจ้า ได้อยู่เจ้า เห็ดเครื่องมันเฮานะเจ้าเนาะ นี่ ดอกนี้งามเจ้า ผลงานของแพงตอนนี้เจ้ายัง ก้นตะกร้าละเจ้าเนาะ นี่ดอกเจ้า ได้ก่อนพูดขาผู้ ที่นั่นแหละเจ้า ดอกนี้ เห็ดน้ำแป้งเจ้า เห็ดเนี่ย อันนี้เท่า ดอกนี้ได้เจ้า งามอยู่นะ ไม่กี่ดอก เห็ดหน้าแร่สองดอกเจ้า ดอกหน่อย เห็ดตะไคร้ดอกแรกของเพชรวันนี้เลยเจ้า ดอกจูมกำลังงาม โอ้ยมีมดแดง มาเอาเด้อมดแดง ดอกงามเลยเจ้า เหมือนจะเจออีกดอกหนึ่งเจ้า สองดอกเลยเจ้า แถวนี้ดอกนึง ได้อยู่เจ้า เอาไป อันนี้เอาเพชรจะเอาไปมกนะเจ้า เนาะ ตำแจ่วเจ้า ตะไคร้ ดอกงามเลย นี่มันหอมมันกะเจ้านี่ฮะ นี่เจออีกดอกนึง โอ้ย นี่กำลังน้อยกว่าแม่ โอ้ย นี่จะมาเท่าเจ้า นี่ เน่าหมด อันนี้เป็นเอานะเจ้าเนาะ พอใส่ไม่จีได้อยู่ แต่ดอกน้อยเนี่ยเอาไว้ก่อน โอ้ย เสียดายดอกเน่า นี่เห็นเจ้าสามดอกสี่ดอกเลยเจ้าสองดอกนี่กัน เดี๋ยวจะเท่าจะได้อยู่เจ้าอันนี้แพงจะเอาไปใส่มกเด้อ นี่เจ้า อุ้ยดอกนี้งาม นี่อีกเจ้า ได้อยู่พอใส่ไม่จีได้อยู่ อันนี้ เอาไว้ก่อนนะเจ้า นี่ ดอก มันซ้อนดอกงามขนาดเลยเจ้า งามเจ้า อีกดอกนึง ขาปุเห็ดแดงน้ำหมากเจ้า ดอกนึงเจ้า เป็นหนึ่งก็น้ำพริกขาเนาะ โอ้ย ก็ว่าก็เห็ดแดงน้ำหมากเลยเห็ดนั่นแหละฮะ เจ้ามันเท่า ได้เลย นี่นี่สอง มีจูมันด้วย ตอนนี้หมอกหนามากเลยเจ้า สามดอก งามเลยเจ้า ขมิ้นเจ้า โอ้ยพี่น้อง นี่ ถุงหนึ่งเจ้า ตะเข็ดตะไคร้เดี๋ยว เพ่งเห็นท่าน นี่ ดอกนี้ยังไงเลยเจ้า ดอกนี้จูมงาม <laughs> ดอกใหญ่มาก พอฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยเจ้า ดอกเดียว กินอย่างแรง ตะกา อีกดอกเจ้า มีดอกน้อยอยู่นะ ว้ายพี่น้องเอ๋ย นู่น อยู่ในรูเจ้า อยู่ในรู เอาก่อน มีอย่างในนี้ก่อน ได้อยู่ สองดอก อีกดอกนึงจูมมันเอาอยู่เจ้า พี่น้องเจ้านี่ ดอกสวยมาก พอเรา ใส่นี่งาม ว่าไปได้ก็ได้อยู่นะเจ้าเนาะ นั่นแหละเจ้า เห็ดแดงน้ำหมากเจ้า ดอกนี้เท่าต้องมาเอาได้ดอกเดียวเจ้า สองดอก นี่เจ้า อีกดอกหนึ่งเจ้า เห็ดน้ำแป้งเจ้า ไว้ เห็ดแดงน้ำหมาก ตูมันจะ เห็ดตะไคร้ ได้อยู่ ดอกตูมมันจะเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าม้อย เห็ดแดง ดอกใหญ่เลยเจ้าขาใหญ่ด้วย เอาละเจ้าพี่น้องนี่ผลงานของแพงเจ้าวันนี้ นึกว่าจะบ่ได้เห็ดละเจ้าเนาะได้ก็ได้อยู่นะนี่เป็นเห็ดดินแล้วก็เห็ดตะไคร้นะเจ้าอุ้ยเห็ดตะไคร้ก็มีแต่มันก็มีดอกงามอยู่นะเจ้าเนาะพอได้อยู่เจ้าเนาะรวมๆกันหลายๆอย่างเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าสำหรับหาอยู่หากินอะไรอย่างตั้งใดนะเจ้าทำคลิปอะไรอย่างตั้งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะเจ้ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแพงจะเมื่อบ้านละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ